อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
เป็นพลังลบรุนแรงจนเครื่องวัดพังงั้นสินะ Destroyer สูบพลังนั่นเข้าไปแล้วพัฒนาร่าง ตอนนี้ Destroyer ก็ยังสูบพลังนั้นเข้าไปไม่หยุด
มันอาจจะไม่จบแค่นี้ก็ได้
เรื่องใหญ่แล้วนะผบ.ทาสุคุ ยังจะให้ตามดูต่ออีกงั้นเหรอครับ
ไม่หรอก มันเลยจุดนั้นมาแล้ว อนุมัติการพัฒนา Anti-Lost Weapon เพื่อใช้ต่อต้าน Destroyer เต็มรูปแบบ
ยังไงก็ต้องหยุด Destroyer ให้ได้
ตอนคุโรอุสุไลท์ศึกแห่งโชคชะตา
Anti-Lost Weapon เหรอ
ในที่สุด Buddy Police ก็ยอมเคลื่อนไหว
ผบ.ทาสุคุคงอยากให้ยูกะกับกาก้าเป็นคนจัดการมั้ง
การหยุด Destroyer ควรเป็นหน้าที่ของเทพแห่งการต่อสู้ที่เคยผนึกมันสำเร็จมาก่อน คิดแบบนั้นน่ะถูกต้องแล้ว
แล้วเป็นฉันไม่ได้เหรอ
หืม
ไม่คิดว่าฉันคู่ควรจะโค่น Destroyer มากกว่าเหรอ
คิดอะไรของนายเนี่ย
นายน่ะ คิดว่ายูกะเอาชนะ Destroyer ได้งั้นเหรอ
อืม
ต้องไปทดสอบดูหน่อยแล้วล่ะ
พยายามค้นเท่าไหร่ ก็ไม่เจอข้อมูลของอุรามิชิเรเลย
แต่เขาเคยแข่งแมตช์ทางการนี่นะ
หายังไงก็ไม่เจอเนี่ยนะ มันจะพิลึกไปหน่อยอะมั้ง
เพราะปฏิเสธการออกสื่อหรือเปล่านะ เป็นคนที่ไม่อยากเปิดเผยหน้า เลยไปขอให้ลบคลิปอะไรแบบนั้น
เอ๊ะมีฉันซูบารุมาสโตะ รันมะ เซจิ ไดจิโร่ เอเดน คนเดียวที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยก็หมอนนี่นี่แหละ
รู้แค่ใช้ Next Darkness Dragon World อย่างเดียวนะ
Darkness Dragon World เป็นแบบไหนกันเหรอ
ไม่รู้ เพราะไม่เคยสู้ด้วย
งั้นเหรอ ฉันก็ไม่เคย
ฉันก็เหมือนกัน
โอ้
อืม เหมือนมีใครใช้ World นี้นี่นะ
คุโรอุสุไลท์
โอ้จริงด้วย
ด้วย
ว่าแต่พักเนี้ยไม่เห็นหมอนั่นเลยนะ หลังเลิกเรียนก็ไม่เล่นการ์ดด้วย
พอเลิกเรียนปุ๊บก็ต้องดิ่งกลับบ้านไปเลยอะ
ถ้าเป็นคุโรอุสุไลท์ก็มีข้อมูลประมาณนี้
คลิปการแข่งสมัยก่อนนี่นะ
อย่างเก่าเลย ไปขุดมาจากไหนแล้วเนี่ย
คุณพ่อ
โอ้จริงด้วย
โอ้ นี่หรือคุณพ่อของยูกะที่ว่าขั้นเทพอะ
ลองดูตรงนี้สิ
โห
เท่านี้ไฟแห่งโชคชะตาของแกก็
โอ้
เฮ้ไล
เอ๊ะเอ๊ะ
ค่อยยังชั่วหน่อยมาทันพอดีพักนี้หายไปไหนเนี่ยติดเกมตีป้อมหรือไง
เออโทษทีช่วงนี้มันยุ่งยุ่งนะ
อย่างนั้นเหรอนี่นี่ฉันน่ะอยากสู้กับนายนะ
ฮะดีเลยฉันก็นึกอยากสู้กับยูกะอยู่พอดีเลยอะ
พ่อนายเป็น fighter ที่สุดยอดเลยนะ
เฮ้
พวกเราดูคลิปสมัยก่อนแล้ว
เป็นคนที่ทำให้ Darkness Dragon World กลายเป็นที่รู้จักในยุคนั้น ชื่อคุโรอุสุไกโตะ
เออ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 เหมือนจะใช่
นายรู้ไหมพ่อของพวกเราเคยสู้กันด้วยอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนซีกันก็ได้นะ
ก็ก็เออก็อาจจะเออก็ขอโทษนะฉันมีธุระด่วนนะ
ฮะ
เป็นงี้ได้ยังไง
ไลรอฉันก่อนสิ
มีอะไรเหรอโอ้โอ้โอ้
มาสู้กับฉันเถอะนะ
ก็บอกว่ามีธุระไงเล่า
แล้วธุระจะเสร็จกี่โมงอะ
ไว้เสร็จแล้วจะติดต่อไปเองนะ
สัญญากับฉันแล้วนะ
รีบขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ก็เขาบอกว่างานยุ่งนี่
เหมือนตื้อไปหน่อยเลยแฮะ
แต่ก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่ใช้ Darkness Dragon World นะ
ไหนบอกว่าอยากสู้กับยูกะไง
ก็อยากอยู่แหละแต่ทำไมต้องไปสืบเรื่องนั้นมาด้วย
ไลท์ก็เหมือนที่นายรู้นั่นแหละพ่อของยูกะกับพ่อของนายเคยเป็นคู่แข่งแล้วก็เพื่อนกันมาก่อน
ฉันรู้แล้วนะได้ยินเรื่องนั้นมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วนะ
ที่นายกับยูกะมาเจอกันก็อาจจะ
ห้ามพูดว่าชะตาเชียวนะฉันเกลียดคำนั้นที่สุดฉันถึงได้เว้นระยะห่างจากยูกะอยู่นี่ไงถ้าพ่อรู้ขึ้นมาว่าเป็นเพื่อนกันมีหวังโดนกรอกหูทั้งวันเออไม่สิโดนกรอกหูสามวันสามคืนแน่แน่นี่ถ้าไม่มีเกลฉันคงหนีออกจากบ้านไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อแต่ก็คงต้องสู้มั้ง
นี่สินะที่เรียกว่าไวต่อต้าน
นายว่าไงนะ
เปล่านี่ถ้าคิดจะสู้กับยูกะพวกเราก็มีความลับนิดหน่อยที่ต้องระวังเอาไว้
เรื่องที่ฉันเป็น buddy police นะเหรอ
นั่นมันก็เรื่องหนึ่งอีกอย่างก็คือจะให้รันมะรู้ไม่ได้ว่าฉันยังไม่โดนลอสไรส์
ยูกะยังไม่รู้ด้วยว่าฉันไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มของรันมะนะโอเคพอจะนึกแผนออกแล้ว
ไลท์จะติดต่อมาไหมนะ
เขาก็สัญญาไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จริงแหละแต่มันนานไปแล้วสิจะลืมหรือเปล่าเนี่ย
ไง
ไลท์
ฉันมากินพิซซ่าน่ะแล้วก็ถือโอกาสสู้ด้วยเลย
อืมพิซซ่าที่นี่อร่อยนะ
งั้นเกลเป็นแค่บัดดี้ชั่วคราวเหรอ
อ๋อ บัดดี้ตัวจริงของฉันน่ะก็คือพ่อของไลท์นะ
ดูจากข้อมูลที่หาเจอ รู้สึกบัดดี้ของไกโตะจะชื่ออาบิเกลนะ
สักวันไลท์ก็จะเจอบัดดี้ของตัวเอง ฉันจะคอยดูแลไลท์จนกว่าจะถึงวันนั้น
น่าสนุกจังเลย รุ่นพ่อเคยสู้กันมาแล้ว ทีนี้ก็เป็นตาของรุ่นลูกแล้วล่ะ
แบบนี้เรากลับเป็น
เอ่อ
โชคชะตาเลยนะ
อ่าต้องเป็นโชคชะตาแน่ๆเลยทั้งคู่ได้พบกันใต้ดาวแห่งโชคชะตานี่เอง
ชะตาเหรอ
นี่พวกนาย ห้ามพูดว่าชะตาต่อหน้าฉัน จากนี้ไปห้ามพูดเด็ดขาดเลย
เออ
โชคชะตาบ้าบออะไร ดูความจริงกันหน่อย เราเป็นคนกำหนดอนาคตของตัวเอง อย่าเอาคำว่าชะตามากำหนดอนาคตชาวบ้านมั่วๆหน่อยเลย
นี่ หมอนั่นเป็นอะไรนะ
ชะตาเป็นคำติดปากของพ่อเขาน่ะ
อ๋อ ตายจริงตายจริง
ไว้ต่อต้านนี่เองอ่ะ
แบบนี้นี่เองนี่สินะไว้ต่อต้าน
เงียบไปเลย ฉันแค่ไม่ถูกชะตากับพ่อ โดนเอามาเทียบกันก็หงุดหงิดแล้วพ่อก็คือพ่อฉันก็คือฉัน
แต่ก็ยังใช้ world เดียวกันนี่นะ
ใช้เพราะเกลอยู่ Darkness Dragon World ตั้งหากล่ะ
<laughs> แปลว่าสนิทกับเกลสินะ
หลังทะเลาะกับพ่อก็มีเกลนี่แหละที่คอยปลอบฉันน่ะ
อืม
อะไรเหรอยุกะ
อืม
เรื่องฉันน่ะพอแค่นี้เถอะนะ ว่าแต่ทำไมยูกะถึงอยากสู้กับฉันล่ะ เพราะเรื่องพ่อหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่หรอกคืองี้นะ
ฉันก็ไม่มีข้อมูลของอุรามิชิเรอะไรนั่นเลย ไม่รู้ว่าหมอนั่นใช้การ์ดแบบไหนแต่ว่า Darkness Dragon World น่ะ มี monster มังกรดำกับยมทูตที่มีจุดเด่นก็คือการทำลายเป็น world ที่อัดแน่นด้วยพลังแห่งความมืด
โห
พวกเราจะอัดคลิปให้นะแคท
เพิ่งเคยสู้กับ Darkness Dragon World ครั้งแรกเลยนะเนี่ยด็อก
ทางนี้พร้อมถ่ายระเบิด
ขอโทษนะคงไม่ถ่ายไม่ได้หรอก
โอ้
ฉันไม่ค่อยชอบออกสื่อนะ เพราะงั้นขอโทษด้วยนะ
งั้นเหรอ นี่ทุกคนวันนี้ไม่ต้องถ่ายนะ
โอ้
เรามาเริ่มกันเลยเถอะ
พันธนาการทมิฬแห่งชัยชนะ ลูมิไนส์ เฟิร์สไนท์
กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพ จุติลงมาแล้ว ลูมิไนส์ มังกรขั้นเทพ
บัดด
บัดดี้ไฟ
ไฟ
Raise the Flag
Raise the flag.
Dragon World
Darkness Dragon World อัศวินมังกรทมิฬเกล
กาแกทัวดราก้อน
ฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน Draw Crush and Draw ร่าย Sentence of Curse
ใส่ชุดเกราะด้วย
โอ้
ของแปลกๆโผล่มาบนแฟลกของพี่
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
นั่นคือตัวต่อแห่งคำสาปของนาย
โอ้
จากนี้ฉันจะใช้ skill ของการ์ด ส่งการ์ดจากกองนายไปรวมกันใต้ flag พอมีการ์ดครบ สิบห้า ใบเมื่อไหร่ ตัวต่อจะสมบูรณ์ และฉันจะเป็นฝ่ายชนะยังไงล่ะ
ว่าไงนะ
ถ้าไม่รีบโค่นฉันเร็วๆ นายจะเป็นฝ่ายแพ้เอานะ
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซีเอ็ดบุ๊ค บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kidzandkai dot com
เขาอัศวินมังกรทมิฬเบลเซไปช่องกลาง ร่าย Curse Destruction ทำลายเบลเซ ส่งการ์ดสองใบไป drop zone ถ้าในจำนวนนั้นมีอัศวินมังกรทมิฬเกล เอาละเริ่มที่ใบแรก
เอ๊ะ
Flag ของยุกะคุงสองใบสามใบ รอบนี้ได้สามใบ ได้พลังชีวิตเพิ่มจาก skill ของเบลเซ ฝ่ายตรงข้ามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ร่าย Underation เอาเกลใน drop zone ขึ้นมือ ได้สอง gauge กับพลังชีวิตสองหน่วย เท่านี้ก็เตรียมการเสร็จแล้ว buddy call อัศวินมังกรทมิฬเกลไปช่องกลาง
ไลท์นายสู้ให้เต็มที่ได้เลย
สวมใส่ดาบมังกรทมิฬเกลเบลด skill ทำงาน สี่ใบแล้ว จบ turn ฉันแล้วล่ะ
ไม่โจมตีเหรอเนี่ย
เพราะว่าไม่จำเป็นยังไงล่ะ
ถ้ารวมการ์ดใต้ flag ได้สิบห้าใบ ไลท์คุงก็จะเป็นฝ่ายชนะ
ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะ ลุ้นจังลุ้นจัง
มีวิธีสู้แบบนี้ด้วยเหรอ ดีละ เข้า turn ฉันแล้ว
skill ของ Sentence of Curse ทำงาน
ฮะ
ตอนนี้เริ่ม turn อีกฝ่ายก็ได้อีกใบ รบกวนหน่อยนะ เอาห้าใบ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วอะเป็นภาพที่ชวนขนลุกมากเลยครับ
แค่ชนะให้ได้ก่อนครบ สิบห้า ใบก็พอแล้วนี่ Draw Charge and Draw ขอเซเล่การดรอไปช่องซ้าย
นักรบของยูกะปรากฏกายแล้ว
buddy call กาแกทัวดราก้อนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน
สวมใส่ ดาบใหญ่มังกรเทพกาบัสเตอร์
ไร กาบาย
เหรอ
ขยับไม่ได้
โดนปิดผนึกการโจมตีเหรอ
เพราะกาก้าเป็นตัวอันตรายไงล่ะ
ถ้างั้นเซเล่โจมตีเกลใช้ skill เอาการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone เข้า soul ของกาก้าแล้วจั่วหนึ่งใบ
จะลุยแล้วนะเฮ้ย
ไม่ยอมให้ขวางไลท์ได้หรอกฉันคืออัศวินอมตะ
skill ของเกลทำงานจากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนำเกลกลับขึ้นมือ
ไลท์ พลังของฉันจะพานายเข้าใกล้ชัยชนะ
ขอบใจมากนะเกล ใบที่หก
ลุยละ ยา
เฮ้ย เจ็บนะเนี่ย เอ้า turn ฉันแล้วล่ะลุยกันเลย skill ของเกลเบลดทำงาน ใบที่เจ็ด call เกลไปช่องกลาง
เมื่อฉันปรากฏตัวผู้ขัดขวางไลท์จะต้องถูกกำจัด
ทำลายกาก้า ไร Curse Destruction ทำลายเกล แปดใบ เก้าใบ สิบใบ นำเกลกลับขึ้นมือ สิบเอ็ดใบ คืนชีพขึ้นมาเลยเกล
เพื่อนำชัยชนะมาสู่ไลท์ฉันพร้อมจะคืนชีพเสมอ
แบบนี้นี่เอง อัศวินอมตะสินะ
แกต้องถูกทำลาย
เขาอัศวินมังกรทมิฬเซสไปช่องขวา
โปรดสั่งการด้วย
ใจเย็นๆก่อนนะแก้วโจมตีกาแกนทัวดราก้อน
อย่าโผล่มาให้ไลท์เห็นอีก
กาก้า
เซสโจมตีเซเล่ นี่เข้า turn ของนายแล้ว ซึ่งก็แปลว่า สิบสองใบ
แย่แล้วอีกแค่สามใบเองอะ
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่อีกแค่สามใบจะครบสิบห้าใบถ้าโจมตีเกลใน turn นี้จะโดนหนึ่งใบพอเข้า turn ของไลท์จะโดนอีกใบจาก skill ของ item พอกลับเข้า turn ยูกะจะโดนอีกใบจาก skill ของ Sentence of Curse แล้วไลท์จะเป็นฝ่ายชนะเท่ากับว่ายูกะจะต้องเอาชนะให้ได้ใน turn นี้เท่านั้น
ถ้าไม่รีบโค่นฉันเดี๋ยวก็แพ้หรอก ยูกะ นายจะทำยังไง จะโค่นฉันกับเกลด้วยวิธีไหนกัน
แบบนี้เองคล้ายกันจริงๆพ่อของไลท์น่ะก็เอาชนะด้วยเงื่อนไขพิเศษแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวสิ จะขุดเรื่องพ่อฉันขึ้นมาทำไมอ่ะ
ขอโทษจริงๆ แต่ฉันอดกลั้นความอยากรู้อยากเห็นนี่ไม่ไหวแล้วล่ะ นายกับพ่อสู้ได้มันทั้งคู่เลย
บรรลุแล้วสิท่า
เออขอโทษนะ เทพแห่งการเรียนก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้ยถือว่าขอเถอะนะ
อืม ยังไงก็ไม่เข้าใจแฮะ
อ้าว จะยอมแพ้เหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ แค่คิดว่าความรู้สึกไม่ชอบพ่อแม่ตัวเองเนี่ย มันเป็นยังไงกันน่ะ
หา
พวกเรามีอะไรคล้ายๆกันนะ พ่อก็เป็น fighter ชื่อดังเหมือนกัน
เออ
ฉันน่ะเพิ่งมาเล่นบัดดี้ไฟท์ได้ไม่นาน ก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าพ่อก็คือพ่อ ฉันก็คือฉัน แต่พอเริ่มเล่นบัดดี้ไฟท์ก็รู้สึกว่าฉันกับพ่อมีอะไรคล้ายๆกัน เอ๊ะ ทำไมนายถึงเริ่มเล่นบัดดี้ไฟท์ล่ะ
โดนพ่อยัดเยียดให้เล่นตั้งแต่ตัวกระเปียก บางทีก็เอียนจนอยากเลิกเล่น แต่ยังเล่นต่อเพราะเกล แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่เหมือนกันแฮะ พ่อน่ะไม่เคยบังคับให้เล่นเลย
เพราะพ่อนายไม่ใช่พ่อฉันนี่ ไม่เหมือนนั่นแหละถูกแล้ว
แต่ฉันอยากรู้นี่นะ ก็เป็นเพื่อนกันนี่ ทั้งฉันรู้สึกว่าแบบนั้นน่าอิจฉา แต่ไลท์ไม่ชอบอย่างนั้นเหรอเนี่ย แบบนี้นี่เอง
ยูกะ
ฉันน่ะไม่เข้าใจเรื่องพ่อของนายหรอก แต่สู้กับไลท์แล้วสนุกมากเลยนะ
เออเอองั้นก็ดีแล้วล่ะ
เพราะนายยังเล่นบัดดี้ไฟท์ต่อนี่แหละ พวกเราถึงได้มาสู้กัน มันต้องเป็นโชคชะตาแน่
เอ้ย
เออฮะ
เหรอ
ๆ เอ๊ะเออขอโทษนะ พูดว่าชะตาเฉยเลย
เออช่างเถอะ พอเริ่มสู้กับยูกะ ฉันก็ไม่ค่อยสนเรื่องนั้นแล้วล่ะ
เออจะชนะใน turn นี้ให้ดู call กาแกนทัวดราก้อนไปช่องขวา
ยูกะ นี่ turn สุดท้ายแล้ว
รู้แล้วล่ะ call กาด็อกไปช่องซ้าย
เรียกออกมาแล้วเหรอ ไว้ใจได้เลยด็อก
ไรสกาบาย
อีกแล้วเหรอฮะ
ละสายตาจากเจ้านั่นไม่ได้เลยด็อก
ไรกาแกนทัวสวิชโหมด กาแกนทัวดราก้อนจีวอทำงาน เชน กาแกนทัวดราก้อน แกตลิงโหมด
Gatling Mode
ออกมาแล้ว Gatling Mode
ยิงได้
มาโน่นแล้ว
skill ของกาแกนทัวร์ดราก้อน Gatling Mode ทำงาน สามารถเลือกทำลาย monster หนึ่งใบ หรือทำหนึ่ง damage หรือว่าทำลาย gauge อีกฝ่ายได้หนึ่งใบ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ทั้งหมดสามครั้ง แน่นอนว่าฉันเลือกแบบนี้ กาก้าทำ damage สามครั้งเลย
ด้วยความยินดี ยิงได้ ยิงได้ แอนยิงได้
เอาเกลกลับขึ้นมือ สิบสามใบ
Final Phase ชิน กาแกนทัวร์ Punisher ไม้ตาย ชิน กาแกนทัวร์ Punisher ผู้ชนะ ฉันเอง Darkness Dragon World นี่สนุกจัง
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้นะ
แน่นอนอยู่แล้ว
จะคอยเชียร์ในรอบชิงนะ เป็นศึกที่สนุกสุดๆเลยเบิร์ด
อยากถ่ายเก็บไว้จังแคท
น่าเสียดายจังเลยนะด็อก
โทษที โทษที งั้นฉันจะให้ถ่าย เกี่ยวเล่นตลกก็แล้วกันนะ
ไม่เล่นหรอก บอกว่าไม่เล่นไง
ไลไว้มาสู้กับฉันอีกนะ
อืม แล้วเจอกัน
เท่านี้ก็พอจะจับทาง Darkness Dragon World ได้แล้วล่ะ
อืม ใกล้แล้วนี่นะ
ทัวร์นาเมนต์ชนะเลิศ
สร้างเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ เท่านี้ก็สามารถทำลาย Destroyer ได้แล้ว
เกล ฉันสู้อย่างสุดความสามารถแล้ว ยูกะนะแข็งแกร่ง แต่ว่า พอสู้กันฉันก็มั่นใจ ยูกะทำไม่ได้ หมอนั่นอ่อนโยนเกินไป ทำลาย Destroyer ทำลาย buddy ของรันมะไม่ได้ ฉันจะเป็นคนใช้เอง เพราะนี่คงจะเป็น โชคชะตา
ความยุติธรรมนี้จะทำการพิพากษาไร Judgment Holy Rain
โอ้โหโอ้โหโอ้
การพิพากษาเสร็จสิ้นแล้ว
เอเดน
พวกเรามาที่โรงเรียนเซนต์ออเดอร์เพื่อทำความรู้จักเอเดนให้มากขึ้น แต่ระหว่างนั้นเกิดเรื่องไม่คาดฝันกับรันมะ ตอนต่อไปดาด้านก่อกบฏ รัฐประหารต้องห้าม ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟ
Run Run Bro
รันรันโบร
ทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ อัศวินมังกรทมิฬเกล เมื่อลงสนาม ถ้ามีการ์ดใต้ flag ของคู่ต่อสู้ สามารถทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามอีกฝ่ายได้ เมื่อถูกทำลายสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และนำการ์ดใบบนสุดของอีกฝ่ายเข้าใต้ flag แล้วนำเกลกลับขึ้นมือได้
ถ้ามีเวทมนต์ Sentence of Curse ติดตั้งอยู่ เมื่อเริ่ม turn อีกฝ่าย และมีการ์ดอยู่ใต้ flag สิบห้า ใบขึ้นไป จะชนะแมตช์นั้นทันที เล่น combo คู่กับเกล แล้วชนะด้วยเงื่อนไขพิเศษเลยสิ
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
คลิปต่อไป
คลิปต่อไป